สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria และในวันนี้นะครับ ผมก็ได้นำคอนเทนต์ที่ผมเคยทำเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็เป็นอีก category หนึ่งเนาะในครั้งที่แล้วๆเนี่ยผมได้พูดถึงบอสที่ถูกลบไปจากเกมเนาะนั่นก็คือบอสที่มีชื่อว่าออครัมนั่นเองครับ หลังจากนั้นผมได้ทำคลิปสัตว์เลี้ยงที่ถูกลบไปใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาพูดถึงชุด costume หรือว่า Vanity ที่ถูกลบออกไปจากเกมบ้าง หรือในบางทีมันไม่ได้ลบออกไปจากเกมหรอกครับ แต่ว่ามันอยู่ในเวอร์ชั่นเก่ามากๆ เก่าจนถึงขนาดที่ว่าเราแทบจะหาซื้อมาเล่นเนี่ยแทบจะยากแล้วนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นคอนโซลบางเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าเขาเลิกผลิตไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่ด้วยความที่ชุดมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ เอาละครับ มันมีชุดอะไรบ้าง และมันมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมพร้อม ๆ กันเลยครับ ตอนแรกผมตั้งใจจะทำแค่ชุด Vanity หรือว่าชุดตกแต่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ชุดมันค่อนข้างจะน้อยเกินไป ผมก็เลยอยากจะนำชุดที่หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักกันมาแล้ว แต่ว่าถูกลบไปจากเกมแล้วนั่นเองครับ เริ่มมาที่ชุดเกราะกันเลยครับ กับชุดเกราะ 3 ชุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุด Dragon ชุดไททัน และก็ชุด Spectral นะครับ โดยชุด Dragon เป็นชุดของฝ่าย melee เนาะ ไททันจะเป็นของสาย range หรือว่าสายยิงระยะไกลนะครับ แล้วก็ Spectral เป็นสายเวท ซึ่งการที่เราจะ craft ชุดเกราะนี้ได้ มันก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องมี Soul of Blight หรือก็คือจิตวิญญาณแห่งการทำลายนั่นเองครับ โดยจิตวิญญาณแห่งการทำลายนี้ เราต้องฆ่าบอสออครัมนั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อนานมาแล้วบอสออครัมได้ถูกลบไปแล้วนั่นเองครับ ก็เลยทำให้ชุดเกราะพวกนี้ได้ถูกลบไปด้วยนั่นเอง แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันควรจะลบไปจริง ๆ แหละ เพราะว่าดูจากแค่ชุด Dragon นะครับ ถ้าเราใส่ชุดนี้ครบเซต มันจะมีพลังป้องกันทั้งหมดอยู่ที่ 65 เลยนะครับ ซึ่งนั่นมันห่างกับชุด Solar Flare ชุดขั้นสุดท้ายเพียงแค่ 13 หน่วยเท่านั้นเอง คือแบบมันเป็นชุดที่หลัง hard mode มาหน่อยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบอสออครัมก็มันเป็นบอสสุดท้ายในช่วง hard mode ในตอนนั้นนะครับ แล้วความสามารถมันใกล้เคียงกับชุด Solar Flare มากๆ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าบอสออครัมเองเนี่ย มันก็จะมีโอกาส drop ชิ้นส่วนของชุดเกราะนั้นๆนะครับ อยู่ที่ 11%ด้วย นั่นหมายถึงเราไม่จำเป็นต้อง craft ก็ได้ เราแค่ฆ่าบอสไปเรื่อยๆ เราก็อาจจะได้ชุดเกราะมาแบบฟรีๆเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ฟรีขนาดนั้นก็อาจจะเจ็บตัวหน่อยแต่ว่านั่นแหละครับ เห็นถึงความโกงของชุดเกราะนี้หรือยัง แต่สำหรับผมนะ คือผมไม่ค่อยชอบการที่เราสร้างอะไรขึ้นมาแล้วลบทิ้งอยู่แล้วแหละ คือน่าจะเอาชุดเกราะนี้ไปตกแต่งอะไรเพิ่ม หรือว่าไป adjustment ให้มันกากลงหน่อย หรือว่าทำอะไรให้มันแบบไม่ต้องลบทิ้งแบบนี้แต่ว่าก็นั่นแหละครับ บางทีเขาอาจจะมีการบากหมางกันภายในกลุ่มก็เป็นได้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับออครัมก็ลบทิ้งให้หมดอะไรประมาณนี้ ถ้าใครหลายๆคนอาจจะสงสัยเรื่องบอสออครัมเนี่ย ก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ เอาละเราพูดถึงชุดเกราะไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดถึง Vanity กันบ้างครับ เริ่มมาเอาชุด Vanity ที่เราอาจจะหามาไม่ได้เลยแหละครับ นั่นก็คือชุด Mythical Set นั่นเอง ซึ่งมันก็คือชุดเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนั่นเองครับ โดยเราจะหาชุดนี้มาได้ แล้วก็ต้องปราบ monster ที่มีชื่อว่า Mythical Wyvern หรือว่า Wyvern เปลี่ยน skin ให้เป็นสีแดงนั่นแหละครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่อะไรใช่ไหมล่ะ ก็แค่เทศกาลตรุษจีนเฉยๆทำไมเขาถึงต้องลบไปด้วยล่ะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าเซตนี้มันมาเฉพาะในมือถือด้วยแหละครับ ซึ่งเราก็ต้องอ้างอิงมาจากคลิป Boss Orcrum ที่ถูกลบไปนั่นแหละครับ เพราะว่าทาง Relogic เขาอยากจะให้เกมนี้เป็น One Terraria นะครับ หรือว่า Terraria หนึ่งเดียว เราเล่นเกมนี้ในแพลตฟอร์มไหน มันก็เหมือนกันทั้งหมด ไม่ใช่ว่าเราเล่นในแพลตฟอร์ม PC แล้วเราก็ต้องไปเล่นในมือถือด้วย เพราะว่าในมือถือมันมีอะไรที่มันเฉพาะมากกว่าของ PC นั่นเอง และนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาลบชุดนี้ไปด้วยแหละครับ เพิ่มเติมเล็กน้อยเนาะชุด Mythical Set นะครับ เขาก็อ้างอิงมาจากชุดที่เขาเอาไว้เชิดสิงโตนั่นเอง ก็ประมาณนี้นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ชุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นั่นคือชุด October Fest Set นั่นเอง ซึ่งมันเป็นชุดที่อ้างอิงมาจากเทศกาล October Fest นั่นแหละครับ โดยงาน October Fest นี้มันจะเป็นงานเทศกาลเบียร์ประจำปีที่โด่งดังที่สุดในโลกนั่นเองครับ คือถ้าพูดถึงงาน October Fest ก็ต้องพูดถึงเบียร์อะไรประมาณนี้เลย โดยต้องบอกว่าไอเทศกาลนี้เนี่ยมันอยู่กับโลกใบนี้มานานกว่า 200 กว่าปีแล้วนะครับ เพราะมันเริ่มตั้งแต่ปีคศ 1810 เลยนะครับก็เรียกได้ว่านานพอสมควรเลย ซึ่ง Terraria ก็น่าจะอยากเฉลิมฉลองเทศกาลนี้นะครับ เขาก็เลยทำการผลิตชุดแบบนี้ออกมา นอกจากนี้เขาก็ยังมีเบียร์ขายด้วยนะครับ โดยมันมีชื่อว่าไวเซนเบิร์กนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม แต่ว่ามันก็คือยา buff ที่มันมีความสามารถคล้ายคลึงกับเบียร์ ale นั่นแหละครับ แต่ว่าต้องบอกว่าดีไซน์นี้ค่อนข้างเท่น่าดูเลยนะ เอาจริงๆ ไม่อยากจะให้ลบอันนี้ไปเลยนะฮะ แต่ว่าด้วยเหตุผลอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้นะครับ เขาเลยต้องลบ skin นี้ไป ความจริงต้องบอกว่าเขาไม่ได้เชิงลบหรอกครับ เพราะว่ามันยังมีอยู่ในแพลตฟอร์ม 3DS อยู่ แต่ว่า 3DS เขาก็เลิกพัฒนาไปตั้งนานแล้วแหละนะครับ เรา move on ไปยังโซนญี่ปุ่นกันบ้างครับสำหรับโซนญี่ปุ่นนี้จะมี skin อยู่ 4 skin ด้วยกันครับ แต่ผมจะเริ่มที่ 2 skin แรกนี่ก่อน เพราะมันมาในธีมเดียวกันครับ และมันมาจากแอนิเมะที่มีชื่อว่าดาการอนป่านั่นเอง โดยมีโมโนคุมะเซตและโมโนมิเซตนั่นเองครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไป 2 เซตนี้อ้างอิงมาจากแอนิเมะที่มีชื่อว่าดาการอนป่านั่นเองครับ และผมก็เคยดูแค่ซีซั่นแรกด้วย แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยใช่ แต่ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูกันได้นะ แต่เนื่องจากว่าผมก็ลืมๆไปแล้วบ้างนะครับ ผมจะไม่อธิบาย 2 เซตนี้ให้มากซะละกัน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมีคนด่านะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรา move on ไปที่เซตต่อไปกันเลยครับ นั่นคือเซตที่มีชื่อว่าโทโรเซตนั่นเอง โดยมันจะเป็นลักษณะของตัวแมวนะครับ เพราะว่าเซตนี้ได้อ้างอิงมาจากโทโรอินุเอะหรือเรียกสั้นๆว่า Sony Cat ซึ่งมันก็เป็นมาสคอตของ Sony นั่นแหละครับ เรียกได้ว่าจะนำเกมนี้เข้าแพลตฟอร์ม PlayStation ทั้งที ถ้าไม่มีมาสคอตก็คงจะแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ ก็เลยคิดว่าใส่ไปซะหน่อยละกัน แล้วก็ fun fact นะครับโทโรอินุเอะหรือว่า Sony Cat เนี่ยก็เคยไปโผล่ในเกมดาการอนปะเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนจักรวาล crossover กันยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ Easter egg เท่านั้นแหละครับ แต่ก็พอมาคิดดูแล้วทำไม Terraria ถึงนำดาการอนปะมาเป็นเซตตัวแทนของฝั่งคอนโซล PlayStation ล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าในช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงปี 2015 มั้งผมก็จำไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆก็คือช่วงที่เขา port มาที่คอนโซลใหม่ๆเนี่ย ช่วงนั้นดาการอนปะอาจจะฮิตก็ได้นะ เขาก็เลยคิดว่า เอ้ย เอาแอนิเมะที่ฮิตฮิตมาเป็น skin ในเกมเนี่ย น่าจะดึงผู้คนมาเล่นได้เยอะพอสมควรเลย ซึ่งถ้าเขาคิดอย่างนั้นก็น่าจะเป็น marketing ที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลยแหละครับ และเรามาที่ skin สุดท้ายสักทีครับ นั่นคือเซตชิเรน โดยมาจากเกมที่มีชื่อว่าชิเรน The Wanderer นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการ crossover กันเล็กๆนะครับ โดยทาง Terraria จะนำ skin นี้มาให้คนที่ซื้อเกม Terraria ในเวอร์ชัน PS Vita ได้มาใช้กันนั่นเองครับ แต่ก็ว่านะ PS Vita ตอนนี้เขาเลิกพัฒนาไปแล้วนะครับ ใครที่จะหา skin นี้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากแล้วแหละ และก็โดยส่วนตัวผมไม่ได้รู้จักเกมนี้เลยนะครับ ก็คงจะพูดอะไรไม่ได้มาก ซึ่ง skin ทั้งหมดก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ คุณผู้ชมชอบ skin ไหนมากที่สุด ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หลายๆคนก็ขอมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในรูปแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่ถูกลบไปบ้าง monster ที่ถูกลบไปบ้าง แต่ว่าผมก็จะพยายามหามาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เอาจริงๆ ผมแทบจะรู้เรื่องนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ ยังไงก็ขอให้ผมศึกษากันสักเล็กน้อย และเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วกันเนาะ บวกกับในช่วงนี้ผมตั้งใจจะทำคลิปของ Terraria Diary ให้มันจบไปก่อนนะครับ คืออยากจะให้จบเป็น section section ไป ยังไงช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ปล่อยคลิป Terraria Tip มามากนัก ยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ ซึ่งผมก็ขอให้ทุกคนกดถูกใจกันมาเยอะๆนะครับ เพราะระบบ YouTube จะได้ช่วยโปรโมทคลิปผมเยอะๆนั่นเอง ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ และถ้าใครกดถูกใจกดติดตามแล้ว เช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆ เป็นคนแรกๆเลยละครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม